ขออนุญาตไปเลี้ยง
โอ้ ขอละ <laughs> สวัสดีครับ
ครับผม
วันนี้เฮามาแอ่วเขียงจิ๊นนะครับเนาะ
เขียงจิ๊นบ้านนาไค้เด้อ
เขียงจิ๊นบ้านนาไค้นะครับ วันนี้นะครับ
ใหม่สดๆ เลย กำลัง
จิ๊นใหม่สดๆ นะครับ
เรียบร้อยอยู่ ยังบ่เสร็จเลยเนาะ
ครับ อันนี้บ้านนาไค้ บ้านไผครับนี่
ฮะ
บ้านไผครับในบ้านนี้
อ๋อ บ้านเอาติ๊กเองนะ
บ้านเอาติ๊กเลยเนาะ
ครับผม
บ้านป้อเลี้ยงติ๊กนะครับ วันนี้เฮามา
บ้านเอาติ๊กอีกครับ
เอาป้อเลี้ยงหน่อยกะ หม้อดีกะ
บ้านนี้ของเฮา เขาก็เนี่ยที่ขายไปเรื่อยๆ
บ้านเอาติ๊ก
เนี่ยใหม่ๆ จะเนี่ย ซื้อขายผมตามนี่เนาะ ผมหันเขาก็แวะมาซื้อไป กินไป โอ้ นะครับ วันจะมี
ตอนนี้กำลัง
วันหนีหมดละ
ตอนนี้เปิ้นกำลังชำแหละจิ๊นอยู่นะครับ
และกินด้วย ขายด้วย แล้วมาซื้อก็ขาย
เจ๊อะ
ซื้อเล็กซื้อน้อย ซื้อกิโลก็ขาย ร้อยก็ขาย
นี่ อันนี้ขมขนาดเหมือนกันนี่
อันนั้นเพี้ยหัวดี
น้ำเพี้ยนี่นะ
เออ น้ำพริกใส่ด้วย เอาพริกผงมาใส่
โอ้ เอาพริกใส่สักหน่อยเลยเนาะ
เอาพริกใส่ เตะใส่เลย มาเดี๋ยวผมเตะให้นะ อ๋อ เอาขมๆ ไป จิ เครื่องในมาเนาะ จิตักจุ่ม
ลองก่อนดูเนาะ
เออ ลองก่อนลูก
เดี๋ยวมันจะล้ำก่อน
ขมมันนะ เพี้ยขมไอ้สามันจะปันไดเนาะ เอาตับนี่ อันเลยนะ ตับสดๆ เลยนี่
อ๋อ ตับสด
ไอ้จิ ไอ้
คนซอยจิมึงพอสักกำหน่อย คนซอยเนี่ย
โอ้คนซอยก็ถึงจะกินหมดแล้ววะนะ
เออ ได้กะ เอา ลองพอสักกำหน่อย คนซอยหน่อย
ไอ้เดี๋ยวก้นก็นอนนี่ลุยเนาะ อีสานชวนซิมออกไอ้คล้ายๆ อันนี้เนี่ย มา น้อยเนาะ นี่นะ
เออ ครับ เอาลองจิ้มมันเนาะครับ เข้าถ่ายก่อน
มือกล้อง
ลองก่อนนะครับ
อาจารย์ด้วยกะ นี่แน่
เอาให้ครับ เออ นั่น ขนาดน้อยเนาะ
นั่นแหละ มันน่าได้กินเลยเนาะ
สดๆ แต่มันถึงหวานเนาะ
ขนาดบ่ได้เลยบอกเอาขนาดเด่นเนาะ ยังไงดีเนาะ นี่นะ
เออ ขนาดแท้ลง
ขนาดเด่น
ขนาดเด่น ขนาดตรงกระเป๋าก็ได้
นี่ เอาเลยครับ ซื้อตัวกี่ตัว
ลองพอเนาะ
ลองพอ
พอดีมาแอ่วบ้านไค้ครับ สั่งจิ๊นเป็นปันหนึ่งครับเนาะ ตอนนี้ก็ลองมาจิ้มพอครับ
จากคะน้าเรา 30
อันนี้คะน้านะครับนี่
อันนี้ 30 กีบแล้วนี่
ลองจิ้มพอ นี่นะ ครับ ครับ โอ้ ขอบคุณอย่างไรครับ ป๊าด ตายละ เจ้าของเขียงเป็นบริการอย่างดีเลยครับ
แน่นอนจ้ะ
จังหวัดน่าน บ้านนาไค้มาซื้อเลยครับเด้อ
30 กีบ
เอา ลองก่อนนะครับ
เอามือขวาให้โบกเด้อ มือขวาผม มือขวาผมจื้อไอ้ขี้เมา ไอ้ขี้หัก เมาแล้วออกอย่างเดียว
นะครับ ลองผ่อครับเนาะ
ลองผ่อ ลองผ่อ
นี่คะน้านะครับ
ขนาดเด็กซ้ำมาเลยนั่นนะ
คะน้าต้ม ขี้เพี้ยหอมเหมาะครับ
ผมอำลำไปกะ
อันเป๋นหมูฮ้องว่าเพี้ยนะครับเนาะ
เพี้ยหัวดีมันกำมันนะเนาะ นี่นะ นะครับ มือขวาเนาะ มือขวาแจกแล้วมือขวา
เออ ไปเลยนะ
นี่หมูป่าหมูจ๋าไหมเนาะ
ใผต้องก๋านจิ๊นสดมาซื้อได้นะครับ เด้อ บ้านนาไค้นะครับ บ้าน
พิกัดหินตรงนะ
พิกัดหินตรงตี้ถนน
พิกัดหินตรง ใก้ปากตางเข้าโรงเรียน
มานะครับ ตางขึ้นขุนสถานนะครับ จังหวัดน่าน สถานที่ท่องเที่ยว
เบอร์โทรอะไรครับ เบอร์โทรอะไรครับ
เอาสักกำเนาะ ไอ้
เอาสักกำเนาะ สักกำเนาะ ทานสักกำเนาะ
นี่ไง ไอ้
อ๋อ 30 กีบนี่นะ
กีบนี่กะ พ่องก็ผ้าขี้ริ้ว พ่องก็ย่อ พ่องก็ 30 กีบ ผมก็บ่ฮู้จักฮ้องนะ ผมฮ้องย่ออย่างเดียวนะครับ
อันนี้ 30 กีบนะครับเนาะ ลองผ่อนะครับ
เก็บเงินนะ
ใส่ดีตวยนะ โลดีถุงยาง
ตอนนี้นะถุงยาง
พี่อยากจะได้ไหม
มีกะใส่ให้เรียบร้อย
นี่
เรียบร้อยหมดแล้ว ดีก็มีนะฮะ
ใส่ดี ใส่เพี้ยหัวดี แล้วก็ดีแหม ดีเทปจะพกใส่ถุงยางนี่นะ นี่พกเลยบ่ได้ครับ พอดี
ระวังแตกนะ ถุงดีแตก
โอ้ ยัง ยัง
เอานี่เขาแจ้งมาเลย จองนี่นะ ทำเลย ทำเลย ทำเลย
ตายละ
กำไร
เอาเสี้ยงเลยเนาะ กำไร กำไรก็ต้องนะ
มา นี่อัน
เจ้าก็กิน
นี่ได้เลย หยุดนี่ก่อน กล้องนะ กล้องยังก่อน กล้อง
เจ้าได้บอกเข้าหู บอกเข้ากล้องเลย
นี่เอาทั่วโลกเลยเนี่ย
เดี๋ยว
ครับ เอาเป๋นไส้ครับ จิ้น
ไส้ออกหมดอะ เตี้ยเอากี่พรุ่งนี้เขาไปกั๋น ออกไป ลาบเลย ลาบเลย ปล่อยเนี้ยไป เนี่ย ตวยกิ๋นตวย ตี้แบบลาบซ่าไปข้ามละ
อันนี้ตับนะครับ อันนี้นะครับ
ตับ
ลองก่อนนะ ตับ หวานๆ เนาะ
หวานๆ เลย ตับ มันน่ากิ๋นเลย มันตับดำ ตับหุ้มเลย ตับมันสีเปิดเลย
กูพามาตลาด
เก็บไปก่ะ ไอ้หอม
นี่เนาะ นี่เนาะ กิ๋นเนาะ
นี่เนี่ยกี่โมงเลยครับเนี่ย
ผมเนี่ยตรงเนี้ย ไอ้ตี 5 นะครับ
ตี 5 ครับ โอ้ อันนี้ก่ำลัง 9 โมงเหรอ
ตี 5 พอเที่ยงเนาะ
9 โมง
ตายไปอยู่แล้ว ตายไปเป็นยังอ่ะ
กิ๋นจุเขียงเลยนี่นะเนาะ กิ๋นจุโต๊ะ กิ๋นจุโค้งเลยประมาณนั้นเนาะ กิ๋นจุโค้ง จี้จุโค้ง
มาซื้อ เออ เอา อันนี้จิ้นส่วนไหนของงัวเนี่ยครับ
อันนี้คือจิ้นขาหน้าหมดเลยครับเนี่ย
นี่ขาหน้าหมด
ขาหน้าครับ ขาหลังอยู่เพ่ ยังอยู่เพ่ บ่ได้
อ๋อ ขาหลังบ่ได้แกะเลยเนาะ
คือส่วนนี้เป็นของขาหน้ากับจิ้นสันนอกสันใน ครับ นี่นะ
ที่ผมซื้อไปเลยนี่
อันนี้คือเป็นจิ้นตุ้นเดียวนี่ จิ้นเดียวนี่จะเป็นจิ้นกล้ามขาหน้าเนี่ย มันจะจิ้นนี่จะบ่มีเตี้ยมีเอ็นอยู่ตังใน จะเป็นจิ้นล้วนๆ เลย มันมีแต่เพียงแค่นี้น้อยเดียว
มะขามน่ะ ถุงตรงนู้นน่ะ
อันนี้เป็นจิ้นขาหน้า ขาหน้าหมด ขาหน้าหมดครับ
มะขาม ไหนอยู่ปุ้น
มะขาม ไหนได้อยู่นี่ ไหน ถ้าแบบถุงนี่เสี้ยง เขาเอาถุงนั้นมา ถ้าเขามากองจั่งเนี่ยทีเดียวหมด คนนี้มั้งอะ เอาคะน้า เอาตับ เอานักๆ นี่แน่ เขาเนี่ยหื้อมีทุกถุง ถุงเนี่ยมันหื้อมันมีอย่างนี้ มีจะนี่ มีคะน้า มีตับ มี
ได้เวลา
ใผมานี่ได้กิ๋นของดีเท่ากั๋น
ครับ เขาจะซักเนี่ยเป็นถุง ของนี่มันจะมีอยู่ทุกถุง เขาจะบ่แยก เขาจะแยกออกมา เขาจะรวมกั๋นไปไว้เป็นถุงๆ ถ้าถุงนั้นเสี้ยงก็ออกมาทีละถุง เพราะมันจะมีเครื่องในมันครบ อย่าง 30 กีบก็มี เป็นถุงเดี๋ยวผมเตี้ยวพอครับเนี่ย ที่ผมเนี่ยเป็นถุงๆ แบบนี้เนาะ นี่อย่างไหนนะ
โอ้
เพราะมันจะมีทุกอย่าง ถ้าว่าถุงอันนั้นเสี้ยงเขาก็อันนี้ออกมา อันนี้เสี้ยงเขาก็อันนี้ออกมา เขาอย่างเงี้ย เขาจะรวมทุกอย่างอยู่ในนี้หมด มีคะน้า มีอย่างทุกถุงเลย เขาคือว่าคนมาก่อนก็คือได้คะน้าด้วย คนมาทีหลังก็ได้ด้วยกั๋นนี่แหละ แต่ว่ามันจะได้บ่นัก แต่ก็ได้น้อยๆ เท่ากั๋น เทียบเท่ากั๋น เขาบ่เทียบชั้นวรรณะว่า แต่ได้จะได้ จะได้ เนี่ย จะมีหมด
โอ้ มีใน มี
มีสงกลาง
มีสงกลาง มีสงกลาง มีสักกำเนาะ
ดูกนี่เดี๋ยวของเอาละ
สักกำ
ดูกนี่นะ อ๋อ มาแลงเขาก็มาเอาละ เอาไปต้ม
เดี๋ยวสักกำจะได้ปิดคลิปนะครับเนาะ ปิดคลิป อันนี้ส่งตังค์ครับ
ส่งตังค์สองอันนั้นเนาะ
ส่งตังค์ เดี๋ยวจะได้ปิดคลิปนะครับ จะได้ก็ขอขอบคุณอาติ๊กอย่าง
ครับผม ครับ ครับ ที่มาอุดหนุนผมก็ขอบคุณ
มาซื้อจิ้นเปิ้นเนี่ย 3 โลเนาะ ประมาณนั้นนะครับ ครับ เปิ้นให้จิ้มตับ จิ้มแท้คะน้า จิ้ม 30 กีบนะครับ จะได้ก็ฝากติดตามนะครับเนาะ ฝากไลค์ ฝากแชร์กั๋นตวยนะครับ ครัวอาหารกับหนานศักดิ์นะครับเนาะ วันนี้ได้มาแอ่วอำเภอนาน้อยนะครับ บ้านนาไค้นะครับ ได้มาแล้วมาแวะเขียงจิ้นวันนี้นะครับเนาะ ได้จิ้ม
ซื้อจิ้น
ได้มาแวะจิ้น
เลยนะ ปักไอ้
จะได้ก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับ เขียงจิ้นบ้านนาไค้นะครับ เอาติ๊กนะครับ